BD journey EP นี้นะครับ เราจะไปที่ไหนกันพี่พุทธ
ไปจังหวัดพัทลุงเป็นสวนเขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่ไร่ชา1000 ไมล์อยู่ที่อำเภอกงหลา
ครับผม ครับ
ซึ่งจะมีการ challenge ชาร์จ 1 ครั้งเต็ม 100% แล้วก็เดินทางไปกลับพัทลุงกลับมาที่โชว์รูม
ใช่
BYD สงขลา
หมายถึงว่าเราจะไปกลับพัทลุงแบบไม่ชาร์จเลย
ไม่ชาร์จเลยใช
ไม่ชาร์จเลยสักครั้งหนึ่งอ่ะโอ่เคมาตอนนี้รถ100%เต็มแล้ว
จุดเริ่มต้นของเราวันนี้นะครับอยู่ที่โชว์รูม BYD สงขลานั่นเองนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณตรงข้าม Big C Extra หาดใหญ่นะครับถ้ายังไงวันนี้ฝากติดตามรายการของเราทั้งรายการด้วยนะครับ
ภารกิจแทรกให้กับทั้งสองคน
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เป็นกิจกรรมคัดเลือก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หาเจ้าหญิงแห่งวงการรถยนต์ไฟฟ้า BYD
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้อ 1 BYD Dolphin มีทั้งหมดกี่รุ่น แต่ละรุ่นระยะทางวิ่งเท่าไหร่บ้าง A Standard Range วิ่งได้ 410 กิโลเมตร กับ Premium Range วิ่งได้ 490 กิโลเมตร B Standard Range วิ่งได้ 490 กิโลเมตร Extended Range วิ่งได้ 490 กิโลเมตร C Standard Range วิ่งได้ 410 กิโลเมตร และ Extended Range วิ่งได้ 490 กิโลเมตร
ข้อสี่
ก็ C
คำตอบเฉลยก็คือข้อ C ค่ะ
เย้
หนึ่งหนึ่งไป
ขอซาวหน่อยสิ
วันนี้เราเอา BYD Dolphin มา อยากรู้ว่าสีที่เราเอามาวันเนี้ย คือสีอะไร
อุ้ย
ข้อ A Frost White ข้อ B Cirque White ข้อ C Horizon White
เก่ง
เซิร์ฟไว้บี
ค่ะ พี่พุทธคะ
ก็ A
แท็กถูกค่ะ Cirque White ค่ะ
จำได้
ข้อที่ 3 นะคะอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้สาวก BYD ทุกคนน่าจะรู้ แบตเตอรี่เอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD มีความปลอดภัยสูงสุด มีชื่อว่าอะไร ข้อ A ก็คือ Blade Battery ข้อ 2 Power Battery ข้อ 3 Ranger Battery
โอ้โห
ค่ะ
ตอบข้อ A สิ
ไพลินชอบกินกล้วย
ข้อ A สิ
น้องตอบข้อ A พี่พุทธ
ให้ตอบข้อ A
ก็เอไงใครๆก็รู้
ถูกต้องค่ะโอ้ถูก
อ่า
เออ
ต้องเป็น เอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD เท่านั้นกับ Blade Battery ที่มีความปลอดภัยสูงสุด ข้อ 4 ระบบที่มีไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์กับเครื่องใช้ไฟฟ้า มีชื่อว่าอะไร ข้อ A
อือฮึ
E2L ข้อ B C2L ข้อ C V2L
ก็สี่จ้า
ข้อ C
โอ้ยเก่งมากค่ะ ข้อ C ใครสามารถอธิบายในส่วนนี้ได้บ้างคะขอสักหนึ่งคนค่ะ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าดึงไฟฟ้าจากในส่วนของตัวรถเนี่ยออกมาใช้เป็นไฟฟ้าปกติไม่ว่าจะต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนก็ได้
อืม ก็คือดึงไฟฟ้ามาจากแบตลูกที่ใช้ขับเคลื่อนร่ถวิ่งเลยนี่แหละดึงออกมาใช้
ใช ใช่
ข้อสุดท้าย
เธอช่วยตอบผิดสักข้อได้ไหม
<laughs> BYD Dolphin ได้แรงบันดาลใจมาจากสัตว์อะไร ข้อ A ฮิปโปโปเตมัส
รวม
ข้อ B ปลาวาฬสีน้ำเงิน ข้อ C โลมาค่ะ
ฟลามิงโก้ปะ
ปลาไหลปะ
ไม่ใช่มาจาก
น่าจะปลาไหลนะ
มุดสั่งแง้วหรือเปล่า
คนที่ไหนคะ
โลมาข้อซี
ถูกต้องค่ะพี่พืชตอบอะไรดีคะ
โลมาจ้า
ถูกต้องตบมือหมดแล้วค่ะคำถามอันนี้
เย่
มียากกว่านี้ไหม
คนที่ชนะไปก็คือน้องแฮก
เย
อันนี้มีของรางวัลเหรอ
เรามีของรางวัลให้ค่ะให้มอบให้กับเจ้าหญิงแห่งวงการ
อุ๊ย มีอะไรเอ่ย
ให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการรถยนต์ไฟฟ้า
อะไรวะ
ต้องเป็นของอะไรที่เหมาะ เป็นของอะไร
She was a fairy.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะฉันมองไม่
มันจะเกี่ยวกับอะไรล่ะผมไม่ได้ยาว
ไอ้นี่มันเกี่ยวไม่ได้เบอร์
<laughs>
อุ้ยเป็นคนหัวสูงนะเนี่ย
ไพลินชอบกินกล้วย
ไอรินจะเอา
สรุป การเดินทางนิดนึงเนื่องจากว่าเราเดินทางมาจากหาดใหญ่นะตีว่า100กิโล
100 กิโล
100 กิโลเมื่อกี้กับแบตเตอรี่ 100% ตอนนี้เหลือ 78 เท่ากับว่าหายไป 22% เราจะใช้
22
78% เนี้ยเดี๋ยวเดินทางกลับ
เดินกลับ
เหลือๆเชื่อพี่
ตรงนี้ใช้เวลามาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
3 ปี 3 ปีแล้วเราปลูกชาก่อนที่จะมาปลูกร้านนี้
3 ปี
ต้องดูผลผลิตจากชาก่อนว่าที่เรานำมาจากเชียงรายนะ มันโอเคไหม
ยำยอด
ยำยอด
เมนูยำ
ชา
ชานี่คือเจ้าของร้านเป็นคนคิดค่ะไป
ยอดชา
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ายอดชาชุบกับ
น้ำชา แป้งทอด
แป้งทอด
แป้งทอดแล้วก็กินกับน้ำยำอ๋อโอเค
ค่ะ น้ำยำใช่ค่ะกินควบคู่กันไปค่ะ
ครับถัดมาเป็น
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ค่ะ
อันนี้ข้าวคลุกกะปินี่ยังไม่ชิม
ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านด้วยเพราะตัวนี้ก็คือร้านแม่เขาอะตอนที่อยู่ในเมืองอะคือตอนนี้เขาทำมาก่อนแล้ว
ครับ
เป็นสูตรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
สูตรมีสูตรอยู่แล้ว
เป็นสูตรอยู่แล้วค่ะ
แอบสนใจอันนี้อยู่เพราะว่า
อันนี้สลัดลูกเบ้แต่นี่คือจะเป็นปลาตัวเล็กๆที่ว่ามันอยู่ในกลองของพัทลุงที่เดียว
มะปี๊ดโซดา กาแฟมะปี๊ด ชามะปี๊ดแล้วก็อันนี้เป็นกาแฟพันไม้ที่ว่าข้างบนจะเป็นกาแฟข้างล่างจะเป็นนมแล้วก็ด้านล่างอีกทีหนึ่งก็จะเป็นผลไม้
แค่แนม ก็ล็อกมงชัดๆน่ะดูก็รู้
อยู่แล้ว
จริงๆคืออยากให้เห็นวิวแบบ นี่
feel มันดีมาก
โอ้นก
ไรจริงๆ
ไปไล่ไง
เขามีแบบอะไรนะเขาบอกว่ามีการแบบเก็บยอดชาได้ด้วยใช่ไหม
ใช
ถ้าเราเก็บยอดชาได้เขาบอกว่า
่
ใช่
ยอดที่เป็น3อันอ่ะดึงได้
ใช่สามใบก็จะเป็นยอด
อันนี้เราก็เรียกว่าพามาปฏิบัติหน้าที่นะไหนๆก็แบบ
ดำรง
คลอง
นี่
ตำแหน่ง
มงมาแล้ว
นี่ไง
ในวันแรก
ยอดสามใบที่เขาจะเก็บไป ทำอาหารเมื่อกี้ที่เป็น
อันนี้คือสาระ
ยำใบชาใช่ค่ะ
ว้าว
อ๋อหมายถึงว่าเมื่อกี้ที่เรากินไอ้เขาเรียกว่า
สามใบนี้ ยำใบชายำยอดชา
ยำใบชา
คือตรงนี้
ซึ่งเขาจะเอายอดชาเนี้ยไปชุบแป้ง
ใช
แล้วก็
่
ทอด
นี่ไงเนี่ยพวก3ใบแบบนี้
ใช
นี่ไง 3ใบนี่ใช่นี่
่
นี่3ใบนี่3ใบ
ปีหนึ่งกับการปลูก
ใช้ปีหนึ่งในการปลูกให้ดูว่ามันขึ้นไหมพอขึ้นปุ๊บเขาทำร้านแล้วร้านนี้ก็มีอายุ2ปีไร่นี้มีอายุ3ปี
ใครสนใจจะมาตาม
ลองขึ้นไปดู
เราจะรู้
รอยได้นะครับเพราะว่าไม่ไกลเราใช้เวลาแบบว่า แป๊บเดียวแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่า challenge ก็คือเราจะไม่ชาร์จเลยจนกว่าจะกลับไปที่โชว์รูม BYD ที่สงขลา
ครับ
เนาะ
น่าจะใช้
เหลือ
ไม่ถึงครึ่ง
แต่จริงๆแล้วอ่ะในพัทลุงอ่ะจุดชาร์จมันมีนะถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่า เหมือนว่าลูกค้า
ใช่มันมีจุดชาร์จ
จะเดินทางไปในฝั่งของนครหรือว่าตรังเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่
มีจุดชาร์จ ครับ
โซนเขาชัยสน
ใช่ค่ะ
เส้น
แล้วก็ไป ฝั่งควนขนุน
ควนขนุนค่ะ
อันนี้ก็คือว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเดินทาง
ครับ
เพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่านอกจากสาขาเราเนี่ยจะขยายเพิ่มแล้วจุดชาร์จต่างๆมันก็จะมีเขาเรียกว่า
ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
ขยายครอบคลุมมากขึ้นอยู่แล้วใครที่ดูเทปนี้แล้วต้องการจะมาตามรอยอย่างที่บอกไปว่าไม่ไกลนะครับมาแบบว่าวันเดียวจบได้เลยแล้วก็สถานที่วิวหลักล้านมาก
ครับผม
อาหาร
ๆอาหารอร่อยอย่างนี้เลย
อาหารดี
เครื่องดื่มแบบด
น้ำดี ชอบเครื่องชอบไอ้นั้นอ่ะชา
ี
ชามะปี๊ด
ชามะปี๊ด
ใช่ใช่ใช่อร่อยแล้วก็ทำได้หลายเมนูด้วยนะ
อร่อยมาก ใช่ก็ทำได้หลายเมนู
เดี๋ยวอย่าลืมว่าตอนท้ายเนี่ยเราจะไปสรุปนะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ว่าถึงหาดใหญ่แล้วเนี่ยโชว์รูม
มันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
BYD สงขลาเนี่ยอยู่หน้า Big C Extra นะ
อยู่
ถึงแล้วจะเหลือเท่าไหร่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละ
ครับผม
Mission จะ complete หรือเปล่า
กันนะครับ มันจะ complete หรือเปล่า
ถึงแล้วสงขลา
ขาไปเนี่ยก็คือ 100% จากที่
อือฮึ
BYD สงขลาใช้ไปทั้งหมด 22% ขากลับตอนนี้แบตเหลือประมาณ 50 กว่าเนี่ยคือยังขับได้สบายเลย
เกินครึ่ง เกินครึ่ง EP 10 12 เราจะไปที่ไหนกันต่อ
12 เราจะไปที่ไหนแล้วก็เราจะพารถรุ่นไหนไปอันนี้ต้องติดตาม
ครับ ครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BD Auto Channel ของเราด้วยนะครับบ๊ายบายขอนำไปชาร์จก่อนนะครับ